เออ เอาสามเทคพอ แอลดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาทิตย์ เปิดรายการให้หน่อย ผมมาแล้วผมมาแล้ว สวัสดีครับกับพบกับผม ArtTeach Channel อีกแล้ว <laughs> คนดูไม่ต้องงงหรอว่าโรงเรียนนี้กิจกรรมมันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรมของโรงเรียนอีกแล้ว ก็เป็นกิจกรรมที่แบบป หกเขาต้องมาประชันฝีมือทำอะไรนะเดินแบบหมวก
เดินแบบใส่หมวกอ่ะ
เขาจะแบบเออก่อนจะจบเขาเลยมีงานร่วมกันอันนึง ซึ่งนี่แหละก็จะมีงานก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับหมวก เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่าในงานน่ะมันจะมีอะไรบ้าง เราได้ไปถ่ายเบื้องหลังกันมาแล้ว เจ้าไม่ได้เอาหมวกมาด้วยเหรอ
ไม่ได้เอามาครับ
ไม่ได้เอามา ก็น่าจะจำกันได้นะครับ อันนี้ชื่อว่า
บังนีโอครับ
บักลีโอครับในคลิปที่แล้วนะครับ คนน่าจะคนน่าจะรู้จักหมดแล้วแหละเอาจริง มันจะมีอาจารย์เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ แสดงว่างานมันต้องอลังการมากนะครับ มีคนนั่งด้วย เจออ่ะเจอแก๊งนี้อีกแล้ว
แป้งยังไม่มีแฟนเลยอาจารย์
แป้งยังไม่มีแฟนเลยแล้วทำยังไง
เอาแฟนให้แป้งหน่อย
หาแฟนต้องหาแฟนในแป้ง ซึ่งแฟนแป้งก็คือใคร
พี่ปูนปั้น พี่ปูนปั้นค่ะ
พี่ปูนปั้น
มีคนเดียวและหนึ่งใจเดียวในแป้ง
แล้วพี่ปูนปั้นนี่เคยตอบรับแป้งบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่
แป้งเสียใจรอร้องไห้อยู่บ้าน
เหรอ ตากล้องหล่อมากครับผมโอ้โห แพนกลับไปหาตากล้องคืนได้ปะ ตากล้องเนี่ยแฟนคลับเยอะเวอร์จีบกันอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว insert ภาพตากล้องให้ครับ
อย่าตัดออกนะ ต้องเอาลงนะ
ไม่ไม่ได้ตัดออก ไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
มาดิครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเก่ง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 อ่ะสวัสดีครับอ่ะนี่เป็นอาจารย์ไม่มาเข้ามาเดี๋ยวต้องหนีเป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งของเรานะครับ
เอามาดิ
เป็นอาจารย์อาจารย์หมวดอะไรครับ
ภาษาอังกฤษครับ
หมวดภาษาอังกฤษทำไมอาจารย์ขนาดนี้ครับ
เด็กมันกวนก่อนครับ
เด็กมันกวนก่อนครับสู้ครับอาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรครับ
เปตองครับ
อาจารย์เปตองนะครับเออเปตองดองดงเอาวันนี้ได้เอาหมวกมาเขาไม่ได้อาจารย์นี่
ไม่ได้มาเพิ่งกลับมาจากแข่งกีฬาถึงโรงเรียนมาตามงานต่อเลย
เอาเหรอ อ๋อมาทำงานต่อเนี่ยถือว่าเป็นครูที่ดีมากนะครับเนี่ยคิดถึงนักเรียนอุทิศตนมาก
มากครับ สุดๆจะร้องไห้
อยู่จะร้องไห้เดียว <laughs> กี่โมงเหมือนนักเรียนเลยเออสุดๆนี่แหละเป็นฉาเป็นเป็นไอดอลของนักเรียนในคนหนึ่งนะครับผมความเอาเหรอ
เอาละครับ
<laughs> เดี๋ยวเราดูคลิปกับอาจารย์เปตองอีกนะครับผมจะมีคลิปกับอาจารย์เปตองแน่นอน เออ
อ่ะจบยังครับจะไปต่อยนักเรียนแล้ว
อาจบเออเดี๋ยวจะไม่ต่ออีกเรียนแล้วให้อาจารย์เปตองฝากไอจีไว้หน่อยแล้วกันฝากไอจีหรือเฟซบุ๊กก็ได้
ไอจีอะไรวะ
ไอ
อ๋อเปตอง
เด้งดงเด้งดงอะไรสักอย่างอะ
เปเปตอง underscore เฟตันครับ
อ๋อให้เพื่อนให้เพื่อนไปทำงานก่อนให้เพื่อนไปทำงานก่อนรอดูรอดูกล้องบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายไอซอ
ยัง
ไม่ได้นั้นมาเขาอีกที
อะไร
ไม่ได้เอาหมวกเอาหมวกมาเขาตีเป็นงานหมวกได้เนี่ย
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาทำไมไม่เอามาทำไมไม่เอามา
ขี้เกียจ
พยักหญิงซออะไร
บ่เจริญ
โอ้ยนี่ครับเราเจออาจารย์อีกคนหนึ่งที่แบบจัดเต็มมานะครับผม เนี่ยอุตส่าห์แต่งมาแล้ว อุตส่าห์แต่งมาแล้วถามหน่อยคอนเซปต์คืออะไรครับวันนี้
คะ
คอนเซปต์คือ
อำพรางความสวยค่ะ
โอ้อำพรางความสวย
เปิดหน้าไม่ได้เดี๋ยวทุกคนตกใจ
เปิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป insert หน้าในคลิปปิ้งได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะ
คลิปอันก่อน อ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเดี๋ยวอ่าอันนี้อาจารย์อาจารย์ฝ้ายอาจารย์ฝ้ายอยู่คลิปเดียวกันอยู่คลิปเดียวกันอาจารย์ฝ้ายนี้ได้ใส่หมวกมาเขาไหม
นี่ค่ะ
โอ้ยอันนี้ไงหมวกเออถามทำไมปะ
อุ้ยไม่เห็นเหรอเล็กไปเหรอ
เออ เออไม่เห็นเหรอ อันนี้หมวกคือคอนเซปต์อะไรเนี่ยได้ได้ไม่ไม่มีคอนเซปต์
ไม่ไม่มีคอนเซ็ปต์หมวกหมวกที่เหลือที่บ้าน
หมวกที่เหลือที่บ้านเขาให้ใส่มาก็เออใส่ก็ได้มะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูอาจารย์ฝ้ายได้ในคลิปก่อนนะครับ
เออใส่ก็ได้ใช่
ถ้าคนยังไม่ดูนะครับอ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยอาจารย์ฝ้ายบ๊ายบายครับ ครับยังไม่หมดครับ เราเจอ เราเจอแก๊งเด็กอีกแก๊งหนึ่งครับ ไม่ต้องเขินเขินทำไมคนกันเองอ่ะไหนหมวกไหนหมวก อันนี้คือหมวกหรืออะไรเนี่ย
อันนี้คือหมวกค่ะใส่อย่างนี้
อันนี้คือหมวกของหนู
ใส่อย่างนี้
หมวกไหนที่ใส่หมวกไม่เห็นมีเลยพี่จะพัด
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันวาง
อ๋อเป็นเอาเป็นหมวกแบบอเนกประสงค์เออสามารถแบบใช้กันแดดได้ด้วย อ่าไม่ต้องไม่ต้องเขินขอชื่อเล่นหน่อย
บิมค่ะ
เคยเจอเจอกันบ่อยแล้วไอ้ปิมอ่ะ อ่ะ
แพรวาค่ะ
แพรวาแพรวาห้าทับอะไร
ห้าทับสอง
ห้าทับสองอ้าวไอแพรวาก็ห้าทับสองเหรอวะห้าทับสามให้ครบให้ครบ
แบมค่ะ
แบมชื่อก่อนนะชื่อก่อน
ถุงแป้ง
ถุงแป้งแสดงว่าจันหลงเด็กเองไปซื้อกันมาอยู่ไหนถามจริง
ของฟรี
เอ้า จริงเหรอ
แต่จะหมดแล้วเลยอีกสองอัน
เอา bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย bye bye มีคนอยากรู้ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้าครับ
ชื่อต้าต้าทำไมไม่ใส่หมวกมาวันนี้
ลืมครับ
ลืมทำไมต้องลืม
ไม่รู้ครับ
เขาอุตส่าห์ประกาศหน้าเสาธงทำไมไม่เอามา
ไม่รู้
เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ได้เกียรติสี อันนี้ชื่ออะไรครับ
ปอปอครับ
อะไรนะ
ปอปอครับ
ปอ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 ทำไมทำไมไม่เอาไอ้หมวกมาด้วยกับเขาทำไมเอาแต่กีตาร์มา
หล่อครับ
ล่อ แหมมันมาทำไมไม่เอาหมวกมาเขาวันนี้นะ
เพราะว่าหนูขี้เกียจ
หนูขี้เกียจค่ะ ดูเพื่อนมันหนีไปหมดแล้วเดี๋ยวเราเจอแบมในโอกาสหน้านะครับแต่ไม่บอกว่าโอกาสอะไรเจอกันแน่นอน bye bye กล้องหน่อย <laughs> ครับตอนนี้เราก็เจอเซเลบอีกคนหนึ่งนะฮะเนี่ยเด็กเด็กเก่าสาธิตนะครับ
ก็มาดีครับ
ก็มาดิครับ ใครครับ เยอะจังครับแก๊งนี้อีกแล้วครับไอพวกนี้เจอกันประมาณวันหนึ่งประมาณสามร้อยรอบมามาสัมภาษณ์พ่อใหญ่อันนี้ก่อนมันอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอวะหาไม่เจอจริงๆหาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอจริงๆเอามีเพื่อนด้วยสวัสดีครับ อ่ะวันนี้มาได้เอาหมวกอะไรมาเขาปะ
นี่ครับ
นี่ครับหมวกนี่คือได้เป็นแรงบันดาลใจมาจากไหน
จากทรงผมครับ
จากทรงผมทรงผมไม่พร้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าจะบอกว่าอันนี้เป็นอะไรเรียกอะไรดีวะเป็นพี่น้องเหรอเป็นเพื่อนเหรอ เป็นพี่กับน้องก็ได้มั้ง
ใช่ครับ
เออเราดูเอาไว้ครับว่าเราจะไปทำอะไรกัน <laughs> อย่าให้เขาคิดลึกนะเว้ย สัมภาษณ์เพื่อนเจ้าหน่อย
ครับผมครับผม
อ่าเนี่ยครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับพ่อใหญ่ไอ้เป็นเพื่อนที่อยู่สาธิตเหมือนกัน ชื่ออะไรครับ
เออชื่อเอ็กต้าครับผม
ชื่อเอ็กต้าเอาหมวกกับเขามาไหมครับวันนี้
เออ ใส่วิกแทนครับตอนนี้
อ๋อใส่วิกอันนี้วิกเหรอครับ
อันนี้คือวิกครับผมโอ
ไหนขออนุญาตจับโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ซื้อมาแพงมากซื้อมาแพงมาก
้ ซื้อมาแพงครับวิกวิกอันนี้ซื้อมาแพงครับผม
โอเค ใช่ถ้าดึงออกมานี่คือหลุดไม่ได้ไม่ได้
คือล้านเลยครับ
ล้านเลยครับล้านนี่คือเงิน
โอ้หัวนี่แหละ
หัวเลยล้าน จะได้ออกกับเอ็กต้าอีกนะครับผมเดี๋ยวรอดูเอ็กต้าเอาเอ็กต้าบอกไอจีหน่อยพ่อใหญ่ไอ้นี่รู้ไอจีแล้ว
เออ X สามต้าครับผม
X สามต้าเลขสามเหรอ
ใช่ ใช่ X แล้วก็เลขสามแล้วก็ต้า
อ๋อ X เลขสามแล้วต้า
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยรอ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 เจอเอ็กต้าในคลิปหน้าครับผมโอเคเจอกันบ๊ายบาย หมวกมันสีชมพูทำไมเราถึงต้องใส่หมวกครับแม่วันนี้
อ๋อวันนี้เป็นกิจกรรมต้องใส่หมวก
กิจกรรมเขาชื่อว่ากิจกรรมอะไรครับ
Mad Hat ค่ะ
แม่ครูนี่ก็คือเขาให้แต่งมากคือกันมันบ่ครับแต่ง
เอาลาวเลยเหรอคะลูก
ได้ครับ <laughs> ได้
อ๋อแต่งมาเหมือนกันค่ะทุกคนต่างรอคอยกิจกรรมนี้ค่ะ
แต่งมาเหมือนกันนะ โอเค ซึ่งหมวกนี้ก็คือแบบเป็นหมวกอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นหมวกที่ทำเองหรือยังไงก็ได้ใช่ไหมหมวกไหนก็ได้ที่ใส่
หมวกไหนก็ได้ที่ใส่แล้วดูดีแล้วสวยสวยอย่างเงี้ยค่ะ สวยไหม
สวยครับ
ค่ะ หมวดสังคมเราก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ
ไม่ยอมแพ้
เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายค่ะว่าใครจะใส่หมวกอะไรบ้างอ่า
เออนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอันนี้ก็คืออาจารย์ณัฐมนต์ของเรานั่นเองเป็นอาจารย์ที่แบบเข้าร่วมกิจกรรมเยอะที่สุดในปฐพีโลกแล้วอะไรๆก็มีแต่อาจารย์ณัฐมนต์ครับเห็นบ่อยมากในกิจกรรมทุกกิจกรรมเลย
ก็อยู่กับเด็กๆนะคะเด็กๆทำกิจกรรมอะไรเราก็ร่วม
แล้วก็อยู่กับเด็กๆเราก็ร่วมเออครับครับ
รอดูตอนบ่ายนะคะกับผลงานของเด็กๆซึ่งรับรองว่าอลังการมากค่ะ
เราดูตอนบ่าย ครับ รับรังการมากแน่นอนนะครับรอชมกันได้ อันนี้แผนกอะไรครับเอ่ยกำลังกินอย่างอร่อยเลย <laughs> เอา อะไรนะ เพิ่งได้กินเนี่ยมันคือฝ่ายที่สำคัญที่สุดแล้ว ใช่ถ้าไม่มีฝ่ายเนี้ยคนอื่นเขาจะได้กินข้าวไหมไม่ได้กินเป็นฝ่ายที่เราซื้อมาให้เพื่อนถูกไหม เราซื้อมาให้เพื่อนพอเพื่อนไม่กินปุ๊บเราก็เอามากินเอง
จานหนูเปล่าเพื่อนซื้อ
อ๋อนุฝากเพื่อนซื้อโอ้เหมือนกำลังจะเป็นคนดีเลยเมื่อกี้ <laughs> อ่ะกินกินสงสารอ่ะเหมือนมันหิวแล้วมันโดนโดนขัดขวางอ่ะตอนเนี้ยอ่ะเพื่อนไม่กินด้วยเหรอกินกับเพื่อนดิไม่กิน อะไรนะคนดีมากเนี่ยสงสารมัน <laughs> เอากินเออ <laughs> ขำว่ะ เออคอยดูในคลิปเด้อ
มันไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ
เออใช่ดูดูท่านั่งก็แบบ มองเห็นไฟไม่มองกัญชา <laughs> หรือว่าเกิดมาเป็นวานิพกพเนจร bye bye เอา bye bye สวยๆคือท่า bye bye สวยมากแต่ท่านั่งไม่ได้เลยตอนนี้ไอ้ครับตัวอะไรตัวอะไรครับเนี่ย
โอ้เพิ่งออกจากป่ามาครับสามวัน
เพิ่งออกจากป่ามาป้าทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนี้สูงกว่านางแบบนี้ถนัดมากเลยเหมือนใส่รองเท้านี้เดินทุกวันคือรองเท้าคู่เก่งของหนูเองแต่เดินแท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 นธีมครับธีมอะไรครับวันนี้ธีม ธีมเฮลซึ่งเราแต่งเป็นผีเด็กใช่ไหม
เป็นแบบเด็กมาจากนรก
เด็กมาจากนรกคือบ่งบอกความเป็นตัวเองมากว่า <laughs> เป็นเด็กนรกใช่ไหมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจษพูดหน่อยครับว่างานนี้มันคืองานอะไรครับ
งานนี้เป็นงาน
ไอ้แมท
Mad Hat ครับ ผม
Mad Hat มันย่อมาจากอะไร
Mad Hat เป็นชื่อตัวละครจากเรื่อง Alice in Wonderland ครับ Mad Hatter เป็นช่างทำหมวก
มันเป็นงานของม หก ใช่ไหม
ถูกต้องครับงานคล้ายๆกับแฟชั่นโชว์ครับ
แฟชั่นโชว์จะมีการแสดงอีกใช่ไหมจะมีตอนเดินแฟชั่นโชว์อีกใช่ไหม
ใช่ครับมีตอนเดินแฟชั่นโชว์
เอออันนี้เป็นการถ่ายเบื้องหลังไม่ต้องเขินหรอกเดี๋ยวก็เดินแล้วเดี๋ยวก็เดินแฟชั่นโชว์แล้ว เอาเหรอแล้วนี่ดัดเพื่ออะไรเนี่ยไม่ได้เดินแล้วดัดเพื่ออะไร เพื่ออะไรถามจริง อะไรนะ อ๋ออยากสวยคือไม่ได้เดินก็ช่างแต่ขอสวยไว้ก่อน ใช่ไหมอ่ะช่างแต่งหน้าก็ไม่ธรรมดานะครับ ดูมีความแบบผ่านกระบวนการการย้อมสีต่างๆสีนี่คือการเพ้นเล็บ ใช่ไหมจากร้านไหนเนี่ยสไตล์ใหม่เลยนะฮะโอ้โหแบบเขามาเต็มเนาะมหกเขาปีนี้เนาะปีสุดท้ายแล้วไม่ต้องหรอกไม่ต้องเขินหรอกหันมาหันมาเถอะไอ้ไม่ไปออฟกันเหรอวันนี้ไอ้ เขาได้รางวัลอันนั้นใน LINE ที วี ด้วยไม่ใช่เหรอมีอะไรจะฝากบอกพี่ออฟกับพี่กันไหม <laughs> ผ่านคลิปนี้เนี่ย เฮ้ยเขินน่ะ หนูรักเขามากค่ะว่างี้ อันนี้กำลังแต่งเป็นอะไรฮะ
ให้ถ่าย
อะไรวะ ราชินีปลาดุก เหมือนอยู่ได้ดูตาเนี่ยมีหนวดเนี่ยออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องเดินกับเขาไหมเนี่ยต้องเดินไหมฮะ
ไม่ได้เดินค่ะ แต่ว่าก็มีลองนิดหน่อย
ไม่ได้เดิน เออแน่ <laughs> ยอมไม่ได้ไงยอมไม่ได้มันเป็นงานมหกงานสายแล้วเดี๋ยวเราดูนรกนะครับนรกเราเจอมาสองคนแล้วอ้าวไม่ไม่ใส่เสื้อแล้วเหรอครับหรือว่าอันนี้คือเสื้อครับ อ๋อเสื้ออยู่ห้องนู้น นะครับโอ้อันนี้ก็เอาของอยู่ Visitor คืออะไรวะ Visitor เดี๋ยวต้องซูมตรงนี้ <laughs> อย่าซูมไหมอย่าซูมอันนี้ก็คือถุงเงินกับบัวนะฮะสมมุติว่าคนดูอยากให้ทำอะไรในคลิปต่อไปจะต้องทำยังไง
คอมเมนต์ค่ะ
เออคอมเมนต์แล้วถ้าชอบคลิปนี้ล่ะ
กดไลค์
กดอะไรอีก
แล้วก็กด sub
แล้วกดอะไรอีก
กด subscribe
เออกดอะไรอีก กด
ก็กระดิ่ง
ไม่กระดิ่งเออกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะฮะบ๊ายบาย โอ้ย พ่อใหญ่เจ็ดพ่อใหญ่เจ็ด โอ้ย กระโดดลงน้ำเลยนะวะ เอ๊ อยู่ ถ้าจะเป็นอีนายฉันแบบ ฉันคงไม่มีชีวิตรอดอยู่ กว่าจะถ่ายได้เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยน้องมัดหมี่ของเรานั่นเองนะครับโอ้โหทำเพื่องานได้ขนาดนี้นี่มันสุดยอด
วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ
วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหม
หลาดต้นตาลค่ะ
ตอนนี้เป็นวันที่สองของของงานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
บอกบอกหน่อยว่าทำไมงานนี้มันถึงต้องอลังการขนาดนี้
มันเป็นงานรุ่นหรือว่างานทั้งหมดที่สายม หกทำร่วมกันเป็นงานสุดท้ายเกือบสุดท้ายก็ได้ก่อนปัจฉิมที่ม
เอาดังเอาดัง
หกจะทำร่วมกัน
เออมันเหลืองานปัจฉิมอีกงานหนึ่งใช่ไหม
ใช่ที่จะทำพร้อมกันนั้น ก็เลยแบบลงกันเต็มที่เต็มเหนียวมาก
เออ เออ คือนี่ก็เป็นพิธีกรนะครับอ่ะบอกชื่อกับวับตัวเองหน่อย
ชื่อบิ๊กนะครับว่าก็ underscore big desu นะครับ B I G D E S
เนี่ย ไม่ต้องมาถามแล้วนะว่า วาร์ปคืออะไรไม่ต้องมาถามแล้วนะดูในคลิปเอาเด้อ
S U อันนี้ไม่เรียกว่าอะไรครับเนี่ย
พูดชื่อไม่ถูกไม่ต้องเอาเกรดสี่
<laughs>
สวัสดีครับ เนี่ยพิธีกรคู่กับมันอ่ะไปอยู่กับมันหน่อย
มาอยู่ด้วยกัน
งานวันนี้นะครับ ชื่อกิจกรรม
Mad Hat
แฟชั่นโชว์นะ
โดยพวกเรานักเรียนสาธิต
ครั้งที่ รุ่นที่สามสิบแปดนะครับ
ที่สามสิบแปดค่ะ
โอ้ยไม่ค่อยจะเตรียมกันมาเท่าไหร่เลยฝากอันนี้ดีกว่าให้ฝากก็ชื่อกับ ไอ จี เฉยๆ
อ๋อ ชื่อชื่อจริงค่ะ
ใช่
I G I N G underscore สองตัว P H W
รายการนี้เป็นรายการแจกวาร์ปที่แท้ทรูไปดูในช่องเลย ไอ้อะตะแรนตอนนี้เราก็อยู่กับบุคคลสำคัญนะครับผมใครเอ่ยจำได้ไหมฮัลโหลอีฟนั่นเองนะครับดูจากชุดก็ไม่ต้องแนะนำแล้วแหละว่ามันคืองานอะไรใช่ป่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ต้นตาล ตอนนี้อยู่ที่หอศิลป์ต้นตาลค่ะใช
เออตอนนี้อยู่ที่หอศิลป์ต้นตาลเลยเนี่ยวันนี้มันคืองาน
่
Mad Hat ของโรงเรียนซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบศิษย์เก่าของโรงเรียน
ใช่ใช่ใช่ จบมาแบบ อย่านับเลย <laughs> หลายหลายอยู่หลายอยู่
กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้ววะเออ
ก็เราเราเป็น Mad Hat รุ่นแรกอ่ะ
เอาจริง
ใช่
เอ้ยอีฟนานวะอีฟ
แล้วเราก็แบบติดตามมาตลอดเลยแล้วก็จันปูจันปูเอามาต้นตาลหน่อยเอามาต้นตาลหน่อย
เออ เอออาจารย์ปู่ เอออยากอันนี้คือแบบอาจารย์ปู่ติดต่อมาเลยติดต่อไป
เราติดต่อไปตั้งแต่ปีที่สอง
เอาจริง
ใช่เราอยากได้มาตั้งแต่ปีที่สอง
เฮ้ยแล้วปีนี้ก็เป็นแบบปีแรกด้วยที่แบบเราได้มาออกต้นตาลถูกปะปก
ใช่ ต้องไฟมากบอกเลย
ต้อง คือปกติมัน
ไฟมาก
ปกติอยู่แค่โรงเรียน
ใช่ปกติอยู่แค่โรงเรียนก็จะมีแค่แบบนักเรียนเนาะตั้งแต่ไม่รู้ปไหนได้มาดูไหมอ่าอ่า
มีปอมาดูด้วยถ่ายไปเมื่อเช้า
มีประถมมาดูแต่ว่าก็แบบ คือมันคนนอกมันไม่เห็นอะแล้วงานน้องคือดีมากอะ
เออใช่คือคืองานอ่ะดีอยากให้อยากอยากให้คนข้างนอกอะเห็นถูกปะ
นะใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าเนี่ยอย่างขนาดศิษย์เก่านะ
เนี่ย เออเออ
ศิษย์เก่ายังไม่กล้ากลับไปโรงเรียนขนาดนั้นอะนึกออกปะเพราะว่าเพราะมันแบบมันเขินมันไม่
เออเออเออ get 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 มันเขินเออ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 
มันไม่รู้จักน้องไม่รู้จักอาจารย์อะไรเงี้ยก็ไม่กลับ แต่ถ้ามันได้เปิดออกมาแล้วบอกว่าเอ้ยใบโรงเรียนสาธิตนะ
อ่า อ่า
ทุกคนที่เคยเรียนทุกคนที่แบบรู้จักอ่ะมันก็อยากกลับมาอยู่แล้ว
เออซึ่งมันมัน
เลยแบบ ดีมากอ่ะ
คือมันดีจริงๆขนาดเราเราเห็นปีแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งดีอ่ะคือปี
ใช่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  ปีนี้เป็นปีแรกวะ
ใช่ใช่ปีนี้ปีแรกที่เห็นคือดีมากแล้วแบบคิดว่าปีก่อนๆแม่งก็ต้องดีนั่นแหละเป็นต้นฉบับแล้วก็แบบได้มาออกที่นี่ด้วยต้องขอบคุณแทนลูกศิษย์เพราะว่าลูกศิษย์นะฝากขอบ
ที่เห็นเออเออเออ ดีมาก ใช่ใช่ โอ้ย
ไม่น้องมันฝากมาขอบคุณเจ้าด้วยเด้
เหรอ
จริงๆน้องมันฝากมาขอบคุณด้วย
ตอนแรกกลัวคือคือถ้าน้องอยากมามันไม่มีปัญหาอะไรเลยไงใช่คือถ้าคืออาจารย์ปู่อยากมาอาจารย์ติ่งอยากมา
เอาเหรอจริงอ่ะ อ่าอ่าอ่า เออ
น้องเราไม่รู้ว่าอยากมาหรือเปล่าแต่มันมีเรื่องแบบความปลอดภัยของเด็กเดินทางมานู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าตัวน้องอยากมาเนี่ยมันก็เป็นแปลว่ามัน
เออ อ๋อ get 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 เออเออใช่ใช่ใช่
happy ทุกฝ่าย
นี่ก็ happy
ใช่ hap เรา
ใช่วันนี้เออวันนี้ happy ป่ะวันนี้ happy ป่ะ
happy เรา happy มาก happy มาก happy มากดีมาก
happy มากมันเหมือนแบบเราได้แบบเออสานต่อแล้วก็แบบทำให้คนอื่นเห็นว่าเห็นศักยภาพโรงเรียนเราด้วยถูกป่ะ
ใช่ใช่ อย่างอย่างที่บอกอะคือเราจีบ Mad Hat มาตั้งแต่ปีสองอะ
เนี่ยคือแบบอีฟอะมันสายซินอยู่แล้วคือจะถูกป่ะเนี่ยมันสายซินถ้าไปพี่ก็ไปตามดูในไอจีมันอะอาจารย์ด้วยป่ะ
เออ ก็เลยแบบ ใช่ใช่ใช่
อาจารย์จูนจะบอกว่าช่องนี้เป็นเหมือนช่องอีฟอีกช่องหนึ่งแล้ว ใช่ คือแบบพี่อีฟพี่อีฟพี่อีฟอยู่นะไปถ่ายกับพี่อีฟหน่อยบอกเลยบักอูมึงบักอูคลิปนี้ไม่ได้แล้วแฟนคลับอูแม่งต้องด่าผมแน่นอนเลยแต่คนนี้ได้ออกมากับอีฟแล้วอ่ะเราอาจจะมีไปถ่ายด้วยกันด้วยใช่ที่ร้านจิโก
ได้ได้ มาเลยจ้า
อ่าจะมีตัวท็อปไปด้วยเออ
ตัวท็อป
ใช่
ขอท็อปจริง ๆ นะ ไม่ใช่ท็อปแบบประชด
ใช่ไม่ได้ท็อปประชดท็อปอันนี้ท็อปจริงๆ
โอเค
คือแบบใครก็อยากดูมันอะ
อ๋อเหรอ
เออเฮ้ยไม่มีหมวกเขาเลยเนี่ย
Invisible หมวก
อ๋อ invisible หมวก เออ โอเค
yes
โอเค ถือว่า get ก็ได้วะ อ่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ
อ่ะ ได้ค่ะ
รอบนี้ก็ bye bye
บ๊ายบาย
เออ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ล่ะ
อย่าลืมกดตามแชร์ครับ
เอาอีกแล้ว ส่วนวาร์ปก็ไปตามเอาใน ไอ จีนะแต่วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ
ถ้าใครไม่ได้กด Subscribe ก็กดมาไว้เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย